ก็สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ FC นะคะนี่เราก็มาพูดคุยนะคะ หลังจากที่หวยลาวออกแล้วนะคะเนาะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ นาคบอกว่า คือเราจะเข้าชุดหวยลาวดีไหมนะคะ เพราะว่าตัวเลขนะคะที่นาคทำน่ะ หมายถึงว่าตัวเลขชุดที่ว่าไปได้ทั้งวันเหรอ เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวนะพ่อพ่อแม่ ที่นาคเขียนนะคะ ว่าไปได้ทั้งวัน ที่นาคทำคลิปในคลิปที่แล้วอ่ะ <laughs> ที่นาคบอกว่านาคจะเข้าหวยลาวดีไหมหมายถึงว่าเราจะเข้าชุดหวยลาวดีไหมเนี่ย หรือว่าเราจะให้ใช้ชุดไปได้ทั้งวัน และทีนี้นาคก็เลยบอกว่าเดี๋ยว น่าจะเข้าหวยลาวนาคก็เข้านะพ่อพ่อแม่แต่หลักของเขาอ่ะ คือหลักของเขาคือมัน คืองวดนี้มันออกรอบนอกนะคะงวดนี้มันออกรอบนอกพ่อพ่อแม่ออกรอบนอกนะ แล้วก็ ล่างนะคะ ล่างของเขาก็ไปอยู่ที่ชุดไปได้ทั้งวันนะคะ ที่นาคบอกว่านาคว่าจะไม่ทำหวยลาวเนาะแล้วทีนี้ก็คิดไปคิดมาเราแยกดีกว่านั่นแหละนาคก็เลยแยก <laughs> ให้พ่อแม่สรุปแล้วมันก็ไปได้ เอาชุดนั้นไปลาวก็ได้นะคะเพราะว่าแม่ไปได้ทั้งวันอ่ะ ไปลาวก็ได้ แล้วก็ชุดลาวพัฒนาคือมันก็ออกรอบนอกนะคะ คือตัวเลขของนาคอยู่รอบนอกนะ ส่วนวันนี้นะคะพ่อพ่อแม่ คือจะเอาตัวเลขไปทั้งวันไปดาวได้ไปรัดได้นะคะ หรือจะเอาหวยลาวไปดาวได้ไปรัดได้เหมือนกันนะพ่อพ่อแม่นาคอาจจะทำคลิปแบบไม่ยาวนะคะเนาะทำคลิปแบบก็ไม่ได้ยาวมากอย่างเงี้ยให้มันโหลดลงง่ายๆนะคะพ่อพ่อแม่นั่นแหละพ่อพ่อแม่ก็เอาไปได้นะ ตัวเลขไปทั้งวันก็ได้ หรือจะเอาเป็นชุดลาวที่นาคเข้าชุดให้พ่อพ่อแม่เนี่ยคือไปดาวได้ไปรัดได้เหมือนกันพ่อพ่อแม่ก็เลือกเอานะคะเนาะอย่างถ้าปกติแล้วเนาะถ้านาคไม่มีชุดไปได้ทั้งวันเนี้ยนาคก็ให้พ่อพ่อแม่เอาลาวก็มานอยก่อนอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยนอยของเขาก็มานะพ่อพ่อแม่ ถ้าพ่อพ่อแม่ไม่คิดอะไรเยอะนะคะ ก็พ่อพ่อแม่เอายอด เอายอดตามไปเลย ถ้าพ่อพ่อแม่ไม่คิดอะไรเยอะนะพ่อแม่ก็ยอดอย่างเดียว วัดใจนะคะเนาะแต่วันนี้ยอดของเขาก็มานะ แต่วันนี้นาคเอาขึ้นยอดแบบนี้นะคะ เมื่อวานนาคเอาขึ้นยอดแบบนั้น วันนี้นาคเอาขึ้นยอดแบบนี้นะคะพ่อพ่อแม่เนี่ย ถ้าพ่อแม่ไม่คิดอะไรเยอะพ่อแม่เอาแต่ยอดไปเลยแต่อันเนี้ยของเขาอ่ะ ชุดที่ว่าไปได้ทั้งวันเนี่ยหวยลาวของเขาเนี่ยมันก็อยู่ในตารางล็อกนะพ่อแม่ที่หน้าเขียนไว้ด้านล่างเลยเห็นไหมแบบตรงๆเลย นะคะหวยลาวมาล่าง แล้วก็ส่วนที่หน้าเข้าชุดให้หวยลาวเนี่ยคือเขาอยู่รอบนอกคือจะเป็นตัวเลขรอบนอกนะคะก็คือมานั่นแหละแต่ทีนี้ว่าที่หน้าเขียนว่านอกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนอกนี้นะคะพ่อแม่ ส่วนตารางล็อกของหน้าก็คือหน้าหลังเนี่ยคือไม่มาแต่ในตารางชุดมา ชุดนี้ก็มาชุดนี้ก็มานะพ่อแม่ แล้วก็ หวยรัฐบาลนะคะ หวยรัฐบาลเดี๋ยวนาคจะ เอาชุดนี้ส่งให้พ่อแม่ได้ดูก่อนนะชุดไอ้ที่นาคเข้าตารางล็อกไว้อะ ชุดที่นาคเข้าตารางล็อกไว้อะ เดี๋ยวนาคจะให้พ่อแม่ดูก่อนแต่ดับคู่บนดับคู่ล่างอ่ะพ่อแม่ คือล็อกมันไขว้กันอ่ะ มัน ล็อกมันไขว้กันนี่หมายถึงว่ามันยังหาตารางล็อกที่มันยังลงล็อกของมันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวบางทีใกล้ๆหรือวันที่ออกเลยเดี๋ยวนาคจะส่งดับคู่ให้ แต่ นาคอาจจะตัดสินใจวันที่ออกเลยก็ได้วันที่ออกนี่หมายถึงว่าก็น่าจะเป็นช่วงเช้านั่นแหละแต่ยังไงมันก็ทันพ่อแม่หวยรัฐบาลน่ะแต่พ่อแม่ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะรัฐบาลน่ะเพราะว่า คือถามว่าถ้าเป็นส่วนตัวนาคชอบไหม ไม่นะพ่อแม่คือที่ไม่อะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เต็มไงพ่อแม่เข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยของทั้งวันอย่างเงี้ยคือมันเต็มพ่อแม่ไหมคำว่าเต็มเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเต็มแบบไหนนะคะแต่ของรัฐเนี่ยไม่เต็มนะ เขาก็เดี๋ยวหวยอั้นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือส่วนที่เราไม่ค่อย จะเท่าไหร่นะคะ <laughs> ส่วนมากน่าจะไปแบบทั้งวันมากกว่า ทั้งวันเนี่ยคือยังไงมันก็เต็มพ่อแม่ หลับหูหลับตาจิ้มจิ้มเจิมเจิมไปมันก็คือโอเคนั่นแหละแต่เราอย่าไปคิดว่า มันหลายชุดมันจะได้คะแนนแบบไหนอย่างเงี้ยพ่อแม่อย่าไปคิดแบบนั้นนะพ่อแม่เนี่ยถามว่าแค่เนี้ยชุดอ่ะมันไม่เยอะ แต่ถ้าพ่อแม่จะเอาแบบโป๊ะๆอย่างเงี้ยน่าทำให้ได้นะแต่เราไม่รับประกันว่าตัวเลขมันจะมาหรือมันไม่มา แต่ถ้าเป็นระบบชุดล็อกอย่างเงี้ยน่าทำให้ได้นะคะพ่อแม่แล้วก็ คือ คือยังไงของเขามันก็ต้องมาน่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม นั่นแหละเดี๋ยววันเนี้ยพ่อพ่อแม่ก็เอาลาวไปตามดาวได้ไปตามรัฐได้หรือพ่อพ่อแม่จะเอาชุด ไปได้ทั้งวันอย่างเงี้ยไปตามดาวตามรัฐได้เลยพ่อพ่อแม่เลือกเอาได้เลยนะคะจะใช้ชุดไหนก็จุดจวดไปนะคะพ่อพ่อแม่ <laughs> ใครจะเอาชุดไหนก็จุดจวดไปเลยนะคะพ่อพ่อแม่ เราแล้วหวยลาวนะคะพ่อพ่อแม่อ่ะอันนี้นาค เข้าล็อกข้างนอก หวยลาวนะคะหวยลาว งวดต่อไป งวดต่อไปเนี่ย งวดต่อไปนี่มันก็จะเป็น เลข ตารางล็อกเลขแบบ คือมันยังไงดีน่าจะบอกพ่อพ่อแม่ว่าไงคือตารางล็อกเลขมันจะกลับลำแล้วนะพ่อพ่อแม่หมายถึงว่า อย่างตอนเนี้ยคือหลักเลขอ่ะมัน พ่อพ่อแม่มองไปว่ามันจะต้องต่ำตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่งใช่ไหม แต่รอบหน้าเนี่ยคือรอบหน้าเนี่ยคือมันตัวเลขมันก็จะไอ้นี่ขึ้น นะคะพ่อพ่อแม่ แต่มันจะเป็นต่ำตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่งหรือเปล่าอันนั้นนาคไม่แน่ใจนะคะ บางทีชุดเนี้ยชุดที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมาแบบเป็นชุดของมันเลยอย่างเงี้ยว่าพ่อแม่ แต่ของรัฐบาลไทยนะพ่อพ่อแม่เห็นไหม อันเนี้ยคือคลิปที่แล้วอ่ะที่นาคเล่าอ่ะแต่นาคก็ไม่อยากจะเล่าให้แบบฟังเยอะแยะนะพ่อพ่อแม่ที่นาคบอกว่านาคนอนฝันน่ะ แล้วทีเนี้ยคือ กลางวันเนาะ และทีเนี้ยเขาออกมาเนี่ยคือถ้าเราเห็นในลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยคือเลขมันก็จะมาแบบเนี้ย แต่นาคคิดว่า ของรัฐบาลไทยนะพ่อพ่อแม่ของเราเนี่ยล่างอ่ะที่นาคพูดไปในคลิปก่อนหน้านู้นล่างของเราคือมันก็น่าจะโอเคนะที่โอเคเพราะอะไรเพราะว่าหลักเลขอ่ะพ่อพ่อแม่ คือเราเอามาดูในความฝันอย่างเงี้ยคือนาคเอา มาพิจารณากับความฝันอย่างเงี้ยมันน่าจะโอเคอ่ะ เพราะว่าเขาน่าจะให้นาคเนาะ นาคก็คิดว่าแบบนั้นแหละว่าพ่อแม่ แต่ทีนี้ว่า ส่วนที่ว่าเราไม่ชอบเพราะว่ามันไม่เต็มไง ส่วนที่ว่าเราไม่ชอบเนี่ยคือมันไม่เต็ม แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยคือมันไปไหนมันก็เต็มหมดอ่ะพ่อพ่อแม่เห็นไหมลาวก็ยังเต็ม เห็นไหมนอยเนย คือรอบวันอ่ะหุ้นเฮิ่นอย่างเงี้ยมันเต็มหมดอ่ะพ่อพ่อแม่ว่า แต่นั้นน่ะมันไม่เต็มไง แต่ต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยมันไม่เต็ม แต่มันก็คือมันแล้วแต่ความชอบเนาะแต่นาคก็ทำได้ทั้งหมดแต่พ่อแม่คือหมายถึงว่า พาไปได้นะคะพาไปได้พาไปได้นะคะแต่ว่าพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหมายถึงว่าพ่อแม่ไม่ต้องคิดว่ามันแบบหลายชุดอย่างเงี้ยถ้าเป็นในสไตล์ตัวเลขแบบที่นาคทำเนี่ยถ้าเรามอง ถ้านาคมองนาคก็คิดว่ามันไม่หลายชุดหรอกเพราะนาคคิดแบบนี้นาคคิดไปว่า ถ้าเราลงคะแนนอะไรไปแล้วเนี่ยเราต้องได้คะแนนกลับ แล้ววันนี้พ่อแม่ก็ต้องมองไปอีกว่าเห็นไหม มันก็หลายๆอย่างเนาะถ้าให้นาคอธิบายเนาะ แต่ที่นาคอธิบายเนี่ยคือนาคอธิบายในแนวตัวเลขของนาคนะ ถ้าเราทำตัวเลขออกมาแล้วคือตัวเลขมันออกมาในลักษณะแบบเนี้ย เราก็ต้องพิจารณาไปแบบนี้ไงพ่อแม่ แต่คำว่าที่พ่อแม่เคยถามนาคเอาแบบแม่นๆแล้วก็เอาเป็นแบบว่าชุดเดียวๆอย่างเงี้ยโอ้พ่อแม่ คือนาคมีนาคก็ไม่กล้าให้หรอก ถ้าเราจะไปกล้าโชเชะได้ยังไง <laughs> ถ้าเราไม่ได้ไปออกเลขเองไงพ่อแม่แต่ให้เราเข้าชุดให้อย่างเงี้ย คือถามว่าน้อยชุดเอาน้อยกว่านี้ได้ไหมได้นะคะพ่อแม่แต่ถามว่าอะ คือไอ้คำว่าน้อยชุดอ่ะมันไม่ได้ มาทุกครั้งนะพ่อแม่ เพราะว่าระบบตัวเลขเนี่ย คือจะเอาแบบ กี่ชุดก็ได้ในวงสี่เหลี่ยมไอ้ใน วงเหลี่ยมน่ะ แต่ทีนี้ว่าเขาจะมาหรือเขาไม่มาล่ะเนี่ยมันเป็นปัญหาแต่ถ้าเราเข้าชุดเหมือนที่หน้าเข้าชุดให้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็คือโอเคอยู่นะคะพ่อแม่ เนี่ยวันนี้พ่อแม่ไอชุดไปได้ทั้งวันน่ะพ่อแม่ตามได้เลยนะคะจะเอาชุดลาวไปตามก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำเข้าไปอีกแล้วคือหน้าก็ไม่เข้าชุดอะไรให้อีกแล้วนะพ่อแม่ตามชุดนั้นได้เลย ไปเลยจุดจวดไปพ่อแม่ ของหน้าก็ จะไปหรือไม่ไปพ่อแม่จะวัดดวงวัดใจกับนู่นน่ะเอายอดไปเลย วันนี้หน้าก็เอาแต่ยอดแหละ หน้าก็เอายอดแต่ก็มาสิ้นสุดที่ยอด มาสิ้นสุดที่V เห็นไหม จริงๆอ่ะพ่อแม่เห็นไหมมันดีดขึ้นแต้มหนึ่งอ่ะเห็นไหมปกอ่ะ แต่มันก็มาก็โอเคแหละมันก็ยังมายอดของวีอยู่ โอเคอยู่พ่อพ่อแม่แต่หน้าก็ตามมานะ หน้าเก็บยอดอย่างเดียว หน้าเก็บยอดอย่างเดียวนะคะ นั่นแหละพ่อพ่อแม่บอกนะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะพ่อพ่อแม่ นาคก็มาทำคลิปบอกประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ส่งเข้าชุดให้พ่อพ่อแม่ได้พิจารณาดู ใครชอบรัฐบาลไทยนะคะพ่อพ่อแม่จวดไป จะจวดไปแบบไหนก็จวด คือจริงๆอ่ะนะคือเนี่ย อันเนี้ยพ่อพ่อแม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนาคจะเล่าอะไรให้ฟัง เห็นไหมเนี่ย คือคำว่าตัวเลขน้อยอ่ะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่อย่าไปคิดแบบนั้นนะ ถ้าพ่อพ่อแม่คิดแบบนั้นน่ะ คือเราต้องคิดว่าการที่เราลงคะแนนอะไรไปแล้วเราต้องได้คะแนนกลับจะน้อยจะมากขอให้เราได้กลับ พ่อพ่อแม่ต้องคิดแบบนี้นะ แต่ถ้าไอ้ที่ตัวเลขที่นาคทำส่งพ่อพ่อแม่เนี่ย พ่อพ่อแม่ก็จะมองว่า หลายชุดอย่างเงี้ยถ้าในความคิดของนาคไม่หลายชุดหรอกพ่อพ่อแม่ เราจะไปเอาโป๊ะโป๊ะชุดเดียวๆอย่างเงี้ยมัน โอกาสที่มันจะเป็นไปได้นะมันน้อยอ่ะพ่อพ่อแม่ มันไม่มีใครหรอกที่จะแบบหยิบตัวเลขอ่ะ ให้มันโป๊ะโป๊ะทุกครั้ง แล้วก็ชุดเดียวๆอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็เป็นไปได้ยากพ่อพ่อแม่ ขนาดนาคนะอ่ะ พ่อพ่อแม่ว่าจิตสั่ง คือสมองนี่มันคิดอ่ะปากพูดมือเขียนเนี่ยพ่อพ่อแม่นาคยังไม่กล้าพูดออกไปเลยนะนาคไม่กล้านะคะพ่อพ่อแม่ คำว่าคือเราจะเอาเลขให้ใครแต่ละคนเนี่ย คือเราก็ต้องมองก่อน แล้วเราจะพูดแบบพร่ำเพรื่อไม่ได้นะเราพูดแล้วเราต้องรับผิดชอบ <laughs> รับผิดชอบนะพ่อพ่อแม่เราต้องรับผิดชอบในคำพูดของเรานะ เราจะไปโป๊เชโงเงะไม่ได้ไม่ใช่พูดไปแล้วคือแล้วไปเลยไม่เอาอันนั้น ถ้าเราพูดไปแล้วเราต้องมีหลักฐานเราต้องมีคลิป ว่า ยืนยันว่าเราพูดอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม แต่คลิปที่แล้วนาคก็อยากจะพูดบอกนะว่านาคฝันแบบนี้แบบนี้แต่เราก็ก็อย่างว่าแหละมันพูดเยอะไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่ นั่นแหละพ่อพ่อแม่ดูเอานะ ตัวเลขอะเพิ่มเข้าไป ดีกว่าเราไปแบบนั้น ถ้าเราไปแบบชุดเดียวๆนะโอกาสที่มันจะได้กลับคืนมามันยาก แต่ถ้าในสไตล์แบบของนาคเนี่ยได้น้อยได้มากอะพ่อพ่อแม่คือขอให้มันได้ อันนั้นน่ะเราไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอก เราต้องคิดว่ายังไงต้องได้กลับ นี่แหละพ่อพ่อแม่ต้องคิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพ่อพ่อแม่พรุ่งนี้วันพระ เดี๋ยวนาคไปนั่นแหละ ไปกิจของนาคก่อน ไปทำความสะอาดโบสถ์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวนาคก็ จะมาส่งไอ้ตัวเลข เน้นบนเน้นล่างนะคะ ของรัฐบาลให้พ่อพ่อแม่ เป็นชุดสไตล์ชุดเหมือนที่นาคเคยทำนั่นแหละให้พ่อพ่อแม่ แล้วเราก็ไปพิจารณาดูว่า แต่ถามว่าในล่างอ่ะ ที่นาคมองไปเนี่ยนาคชอบไหมนาคก็ชอบอยู่นะพ่อพ่อแม่ คือมันตรงกับฝันของเราไง มันตรงกัน มันตรงกันพ่อพ่อแม่ตรงกันเลย นั่นแหละเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวมันโหลดลงยาก เดี๋ยวพ่อพ่อแม่ที่เข้าโปรมาวันนี้นาคิดว่าก็โอเคนะพ่อพ่อแม่เห็นไหม ได้ไหมจวดจวดโป๊ะโป๊ะเป๊ะ นั่นแหละก็ได้ไป จะได้น้อยได้มากขอให้ได้พ่อพ่อแม่เราอย่าไปคิดว่า มันจะได้แค่นี้มันจะได้แค่นี้พ่อพ่อแม่ไม่ต้องคิดแบบนั้นนะคะ คิดไปแต่ว่า ลงคะแนนแล้วเราต้องได้คะแนนกลับ จะน้อยจะมากขอให้ได้กลับแค่นั้นเอง พอเรามองแล้วว่ามันได้คะแนนแค่นี้วันนี้ก็พอนอนแล้วแค่นี้นั่นแหละพ่อพ่อแม่ ถ้าจะพักผ่อนก็คือพักผ่อนไป <laughs> เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ประมาณนี้นะพ่อพ่อแม่ ตามชุดเดิมได้เลยนะคะ ชุดไปได้ทั้งวันหรือลาวก็ได้นะคะพ่อพ่อแม่ตามไปเลย